สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเช่อร์นุ่นนะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ ในหัวข้อนาฬิกาชีวิตตอนที่หนึ่งนะคะ นาฬิกาชีวิตนะคะ หรือว่านาฬิกาชีวภาพเนี่ย มันก็คือกลไกในการควบคุมระบบต่างๆในร่างกายของคนเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตื่นนะคะ การนอนหลับความรู้สึกหิวการหลั่งฮอร์โมน การทำงานพวกนี้เขาจะมีเวลาของเขานะคะ อย่างเช่นในช่วงตีหนึ่งถึงตีสาม เป็นช่วงการทำงานของตับนะคะ ตับเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกำจัดสารพิษนะคะ แล้วก็สะสมอาหารสำรองให้กับร่างกายเพื่อผลิตอินซูลินนะคะ ตลอดจนผลิตพวกน้ำดีด้วยนะคะ เอาไว้ย่อยไขมันนะคะ ตับเนี่ยนะคะเขาจะทำงานตอนที่เราหลับ ฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าเรายังไม่นอนนะคะ มันจะส่งผลต่อการทำงานของตับ ทำให้การผลิตนะคะ ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยน้อยลงนะคะ อาจจะทำให้เราเกิดโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือว่าโรคหัวใจนะคะ ในช่วงตีสามถึงตีห้านะคะ อันนี้เป็นช่วงการทำงานของปอดนะคะ เราควรจะตื่นนอนนะคะ ในช่วงนี้ที่มันเป็นประจำนะคะ เพื่อทำให้ปอดเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในการขับของเสียนะคะ ออกจากร่างกาย แล้วก็ส่งผลในเรื่องของผิวพรรณด้วย ทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ไซนัสนะคะ หรือว่าเป็นหอบหืดโรคแบบเกี่ยวกับทางเดินหายใจพวกนี้ควรจะตื่นในช่วงเช้าตรู่นะคะ มาสูดอากาศที่มันบริสุทธิ์นะคะ มันจะทำให้ปอดของเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะช่วงเวลานะคะ ประมาณตีห้านะคะ ถึงเจ็ดโมงเช้า อันนี้เป็นการทำงานของลำไส้ใหญ่นะคะ เป็นช่วงที่ดีที่สุดในการขับถ่ายในทุกเช้านะคะ เราสามารถกระตุ้นนะคะ ให้ลำไส้ใหญ่ทำงานได้ดีด้วยการดื่มน้ำนะคะ หนึ่งถึงสอง แก้วหลังจากตื่นนอนนะคะ แล้วก็หมั่นขยับร่างกายออกกำลังกายเพื่อทำให้ลำไส้ใหญ่เนี่ยขยับได้ดียิ่งขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้การขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้น ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลดโอกาสในการเสี่ยงเป็นโรคริดสีดวงทวารด้วยนะคะ ในช่วง เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้านะคะ เป็นช่วงการทำงานของกระเพาะอาหารนะคะ เราเริ่มวันใหม่ด้วยการทานมื้อเช้าดีๆ เพิ่มพลังงานให้กับร่างกายนะคะ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะคะ ดังนั้นกระเพาะเนี่ยเขาจะทำงานนะคะ ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารได้ดีที่สุดนะคะ ร่างกายก็จะดูดซึมสารอาหารต่างๆได้ดีนะคะ แล้วก็ยังทำให้กระเพาะของเราเนี่ยแข็งแรงอีกด้วย ลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดโรคกระเพาะด้วยนะคะ การเลือกมื้อเช้านี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ อันนี้เป็นช่วงเวลาของม้ามแล้วก็ตับอ่อนนะคะ คือช่วงเวลาของม้ามแล้วก็ตับอ่อนเนี่ยเขาจะทำงานได้ดีในช่วงนี้นะคะ คือหลังจากที่เราตื่นนอนใช่ไหมคะ มันจะเป็นช่วงที่แบบตื่นตัว ตื่นตัวในช่วงวันใหม่นะคะ ตับอ่อนเนี่ยจะนำนะคะ จะนำสารอาหารที่ได้เนี่ยส่งนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วม้ามเนี่ยเขาก็จะคอยดักจับพวกเชื้อโรคนะคะ แล้วก็สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ฉะนั้นนะคะ ไม่ควรที่จะนอนตื่นสายนะคะ ลุกจากเตียงได้แล้วนะคะ ไม่ควรจะเกิน เก้าโมงนะคะ ก็ใครที่ยังนอนขี้เซาอยู่นะคะ อาจจะส่งผลเสียต่อม้ามนะคะ ตับอ่อนทำให้เรามีอาการเพลียไม่มีแรงได้นะคะ ก็นาฬิกาชีวิตนะคะ ในช่วงถัดไปเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ในตอนที่สองนะคะ ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นุ่นก็แชร์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ